สวัสดี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นิรินจะมารีวิวดาบชิโนบุให้ดูนะคะ นี่ค่ะดาบชิโนบุจะมีสีเขียวอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในของเขาจะเป็นแบบ ตรงนี้จะมีภาษาจีนอยู่นะคะ และปลายด้านของเขาจะมีแบบแหลมๆอยู่นะคะทุกคน และตรงปลายดาบ ตรงนี้จะมีชินโนบุนะคะ และตรงนี้จะเป็นสีส้มๆนะคะ ตรงนี้สีดำๆส้มๆ อืมพี่นิรินจะขอเก็บดาบก่อนนะคะ เก็บดาบก่อน เก็บดาบก่อน อึ๊บผิดด้านค่ะต้องเก็บบีด้านนี้นะคะ ข้างล่างมีอยู่ค่ะ อึ๊บ ฟึบ และนะคะน้องๆ ตัวด้านของเขาอะค่ะ จะเป็นสีเหลืองๆตรงนี้ขาวๆตรงนี้ปลายปลายของเขาก็จะเป็นทองทองออกเหลืองๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปพี่นิรินนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub กด subscribe ให้พี่นิรินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย